ดี๋ยวอยากเรียนเชิญฝ่ายสืบสวนนะครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านรองผบ.ตร.ผู้บัญชาครับในส่วนของการสืบสวนนะครับจากการที่กองปราบได้มีการตรวจยึด ขวดไซยาไนด์ที่เป็นของกลางในคดีนะครับเป็นพยานหลักฐานสำคัญนะครับทำให้กระบวนการสืบสวนในเริ่มสืบสวนหาที่มาของขวดไซยาไนด์ขวดนี้นะครับจากข้อมูลที่เราปรากฏพบนะครับบนขวดของกลางนะครับเราพบว่าไซยาไนด์ขวดนี้เป็นยี่ห้อแพรีแอคนะครับซึ่งผลิตในประเทศสเปนนะครับเราได้ทำการสืบสวนจนทราบว่านะครับถูกนำเข้ามาโดยบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งใน5บริษัทที่นำเข้าสารไซยาไนด์ที่มีความเข้มข้น 98% ชนิดนี้นะครับ บริษัทนี้นะครับได้นำเข้า สารไซยาไนด์ขวดนี้นะครับในปี 64 นะครับจำนวน 2,000 ขวดนะครับในล็อตนี้นะครับเราจะเห็นเลขล็อตบาร์โค้ดแล้วก็ตัวเลขปริมาณของขนาดบรรจุนะครับ ซึ่งในล็อตของปี 64 ล็อตนี้นะครับเป็นเลขเดียวกันกับขวดที่เป็นของกลางนะครับ ทำให้เราดำเนินการสืบสวนไปจนทราบถึงต้นตอของบริษัทที่นำเข้านะครับปรากฏว่าบริษัทนี้นำเข้าทั้งสิ้น 2,000 ขวดนะครับ เหลืออยู่ 543 ขวดนะครับอีก 1,000 กว่าขวดเนี่ยนะครับถูกจำหน่ายออกไปนะครับ โดยที่เราก็ได้ดำเนินการติดตามต่อนะครับทั้ง 1,600 กว่าขวดเนี่ยปรากฏว่านะครับ 1,538 ขวดเนี่ยนะครับถูกจำหน่ายให้กับไปตามวัตถุประสงค์เช่นนะครับไปที่ สถานศึกษาแลบนะครับห้องทดลองต่างๆนะครับ มี 65 ขวดที่เป็นปัญหานะครับจำหน่ายไปให้กับ 6 เทรดเดอร์นะครับ ซึ่งเราพอจะทราบในข่าวนะครับว่ามีการเข้าทำการตรวจค้นเทรดเดอร์ต่างๆนะครับใน 6 เทรดเดอร์นี้นะครับก็มีใน1เทรดเดอร์นะครับ ที่เป็นที่มาของขวดที่เข้าไปอยู่ในมือแอมนะครับแต่ใน 6 เทรดเดอร์นี้นะครับเป็นการเสนอจำหน่ายนะครับ ในแพลตฟอร์มของบริษัทนะครับซึ่งให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับเราก็พิสูจน์ทราบทั้งหมดทั้ง 65 ขวดนะครับปรากฏว่ามีใน 3 เทรดเดอร์นะครับ ที่มีการจำหน่ายไปให้กับประชาชน แล้วนำไปใช้ในการฆ่าตัวตายและเสียชีวิตไปถึง 9 รายนะครับรวมถึงใช้ฆ่าตัวตายแล้วไม่ตายนะครับรวมถึงนำไปใช้ในการฆ่าสัตว์หรือใช้ในผิดในการกระทำอื่นๆซึ่งผิดวัตถุประสงค์นะครับ ปรากฏว่าเราตรวจสอบขวดที่อยู่ในมือของผู้ต้องหานะครับว่าถูกจำหน่ายไปโดยบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับจำหน่ายให้กับตัวของนางสาวสรารัตน์ผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับในวันที่ 9 สิงหาคมปี 65 นะครับ โดยการสั่งซื้อ โดยการ add ไลน์เข้าไปในไลน์ของกลุ่มไลน์ของบริษัทนะครับแล้วก็มีการสั่งซื้อโอนเงินนะครับโดยปกติจะต้องจัดส่งโดยวิธีการทางไปรษณีย์นะครับแต่ครั้งนี้แอม ขอให้จัดส่งโดย Grab นะครับและตนเองรอรับอยู่ที่สถานที่หนึ่งนะครับ ในวันนั้นนะครับ ในช่วงบ่ายได้รับ สารไซยาไนด์ขวดของกลางนี้ไปนะครับจากนั้นในตอนช่วงกลางคืนก็มีการนำไปใช้ในการฆ่าคนในคดีของผู้กองนุ้ยนะครับแล้วต่อมาอีก9ศพรวมถึงผู้ที่รอดชีวิตอีก1ศพนะครับในส่วนของแผนประทุษกรรมและเส้น พยานหลักฐานอื่นๆในทางสืบสวนนะครับขออนุญาตให้พันเอกณัฐพิสิทธิ์รัตนอุดมพลนะครับผู้กำกับสืบสวน1บก.สืบสวนภาค 7เป็นผู้นำเรียนครับ
กราบเรียนท่านรองผบ.ตร.ครับและผู้บัญชาทุกท่านครับกับผมพันตำรวจเอกนภิสิทธิ์รัตนดวงพลครับผู้กำกับการสืบสวน1บก.สืบสวนตำรวจภูธรภาค7ครับขออนุญาตนำเสนอนะครับ ผังชาร์ตที่ผู้เสียหายนะครับทั้งหมดเนี่ย14 รายเสียชีวิตนะครับแล้วก็บาดเจ็บ1รายนะครับพยายามฆ่า1รายนะครับเป็นทั้งหมด15นะครับโดยพฤติกรรมโดยรวมของสรารัตน์หรือแอมนะครับแอมเนี่ยจะตีสนิทนะครับกับเหยื่อทุกรายนะครับเหยื่อทุกรายเนี่ยจะโดนชักชวนเล่นแชร์ หรือลงทุนทำธุรกิจเงินกู้ แล้วก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกกู้ยืมนะครับแต่ว่าสรารัตน์ไม่เคยนำเงินดังกล่าวนะครับไปลงทุนแต่อย่างใดนะครับสรารัตน์จะนำเงินทุกอย่างเนี่ยไปเล่นการพนันครับ แล้วก็หวังว่าจะได้เพื่อมาใช้หนี้ครับ แต่ว่าดอกเบี้ยที่สัญญาไว้ให้กับผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยก็จะให้อัตราสูงครับและสร้างความน่าเชื่อถือโดยการโอนเงินดอกเบี้ยตรงทุกครั้งนะครับ โดยที่เหยื่อทุกรายเนี่ยก็คิดว่าจะได้ผลตอบแทน อย่าง สมที่ว่าเขาแอมให้การไว้นะครับให้สัญญาไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย แอมก็จะหมุนเงินไม่ทันครับเพราะว่าเล่นการพนันเสียทั้งหมดครับ ก็จะเริ่มทยอยหลอกทำบุญพฤติกรรมเขานะครับก็จะหลอกทำบุญหลอกทานข้าวส่งยา ต้านโควิดส่งยาลดความอ้วน อะไรต่างๆนะครับเขาจะมีวิธีพูดของเขาชักชวนให้เหยื่อทั้งหมดเนี่ย มีความ เชื่อในสิ่งที่เขาจะให้ทานนะครับ แล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ยติดการพนันอย่างรุนแรงนะครับมูลหนี้ทั้งหมดที่เขาได้ไปประมาณเบื้องต้นนะครับที่หลอกผู้เสียหายไปแล้วเราเห็นนะครับก็จะประมาณ5 ล้านกว่าบาทนะครับที่ได้ไปนะครับที่เราตรวจสอบพบนะครับส่วนในรายละเอียดต่างๆในเรื่องของทางคดีที่อยู่ในสำนวนเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ไม่กล่าวถึงนะครับเพราะว่าจะมีผลกระทบกับทางดำเนินคดีครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับครับเดี๋ยว มีอีกท่านนะครับนะต่อไปมาในซี่ของเรื่องเมื่อกี้เรื่องการสืบสวนสอบสวนแล้วนะครับนะต่อมามาในซี่ของเรื่องนิติวิทยาศาสตร์การตรวจพิสูจน์ ผลการ เชื่อมโยงในเรื่องของการพิสูจน์หลักฐานต่างๆเพื่อจะนำตัวผู้ต้องหาไปสู่การทำผิดนะครับเดี๋ยวท่านแรกเนี่ยนะครับนะวันนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์นะครับวีรชัยพุทธวงศ์นะครับหรืออาจารย์ออสนะครับที่เรารู้จักชื่อเสียงนามเรียงนามกันดีนะครับนะซึ่งท่านก็มาช่วยเรานะครับโดยที่ไม่มีผลประโยชน์นะครับนะก็มาช่วยด้วยความตั้งใจที่ทำให้ประเทศชาติสังคมนะครับนะเดี๋ยวอยากกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ออสนะครับได้เล่ารายละเอียดทั้งหมดครับกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับท่านรองผบ.นะครับ จากนั้นก็เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ปกติก็จะช่วยอยู่ด้านหลังเงียบๆนะครับแต่คดีนี้ก็จำเป็นนะครับก็ทำงานร่วมกับทางส่วนกลางแล้วก็โดยเฉพาะภาค 7นะครับโดยท่านสันเนี่ยเป็นคน ช่วยปฏิปต่อเรื่องราวนะครับการตรวจของเราเดี๋ยวสไลด์ไปเลยนะครับ ก็เราโฟกัสหลักๆในประเด็นที่ผู้ต้องหาจะสู้นะครับเพราะว่าไซยาไนด์มันมีทั้งในธรรมชาตินะครับแล้วก็อยู่ในรูปแบบของก๊าซ แล้วก็รูปแบบของสารสังเคราะห์นะครับตัวที่ใช้ในการ ก่อคดีเนี่ยก็คือตัวสังเคราะห์โดยเราจะโฟกัสไปที่โพแทสเซียมไซยาไนด์เป็นหลัก นะครับแล้วก็ปิดประเด็นในเรื่องอื่นๆด้วยในธรรมชาติเนี่ยก็มีได้นะครับก็จะเป็นช่องทางที่ ทนายเขาใช้ต่อสู้นะครับแล้วก็ในรูปแบบของก๊าซก็มีได้เช่นกันแต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับเพราะนั้นตัวที่เข้าถึงก็คือขวามือของท่านก็คือ KCN นะครับสไลด์ถัดไปครับ ตัวเทคนิคที่เราใช้เนี่ยนะฮะก็ด้วยตัวอย่างเยอะมากนะครับแล้วก็ทำงานแข่งกับเวลาเราต้องการความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือนะฮะก็เลยใช้ทั้งหมด3เทคนิคในการสกรีนเบื้องต้นก่อนก็ใช้เลเซอร์รามานนะครับซึ่ง เรามีเครื่องมือนี้อยู่นะมีอยู่ไม่กี่ที่นะฮะก็จะมีที่ ศุลกากรด้วยนะครับในการตรวจสอบสินค้า เถื่อนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะในการสกรีนหลังจากนั้นก็มาใช้ เทคนิคเดียวกันกับที่ทางโรงพยาบาลตำรวจหรือโรงพยาบาลรามาใช้ก็คือ Headspace ซึ่งตัวนี้จะวัดได้ในระดับ ppm นะครับทีนี้การสืบของตำรวจนะฮะที่จนอตไปเป็นผู้ช่วยพนักงานเนี่ย เขาจะต้องสืบให้ได้ทั้งหมดเลยนะว่าไอ้กระป๋องไซยาไนด์สีแดงฝาแดงเนี่ยนะครับไปใช้ที่ไหนบ้าง ซึ่ง คนร้ายก็จะทิ้งร่องรอยนะครับซึ่งบางร่องรอยนะก็จะทิ้งไว้น้อยมากนะครับก็เลยจำเป็นต้องใช้เทคนิคที่3ช่วยก็คือไอออนโครมาโตกราฟีซึ่งตัวนี้ตรวจได้ในระดับ ppb นะครับก็คือลึกมากนะครับ ผลก็เป็นตามนี้นะครับขึ้นสไลด์นะครับข้อมูลบางอย่างยังบอกไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ให้ดูนะครับเครื่องมือทั้งหมดโดยเราจะโฟกัสไปที่ KCN เป็นหลักเพราะ KCN ก็คือโพแทสเซียมไซยาไนด์ก็คือสารตัวเดียวกับที่ เขาตรวจเจอกระปุกตัวนั้นนะครับ ทีนี้ตัวที่เราตรวจเนี่ยนะฮะเลื่อนขึ้นมานิดนึงครับ นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะของไอออนที่ เราตรวจจับนะครับเราจะตรวจจับทั้งตัวไอออนไซยาไนด์ลบ ซึ่ง มีทั้งในเลือดนะฮะก็เป็นวิธีการเดียวกันกับที่โรงพยาบาลรามาเขาตรวจนะครับแล้วก็ ตรวจจับตัวโพแทสเซียมบวกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า2ตัวเนี่ยมา matching กันเนี่ยมันก็คือ KCN 100% นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ หนีไม่พ้นนะครับบางเทคนิคก็จบตั้งแต่ Headspace นะครับบางเทคนิคก็ใช้ไอออนโครมาโตกราฟีช่วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะพิสูจแล้วก็มัดแน่นนะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าสารที่เจอเนี่ยก็คือโพแทสเซียมไซยาไนด์ไม่ใช่โซเดียมไซยาไนด์ไม่ใช่ไฮโดรเจนไซยาไนด์หรือไม่ใช่ไกลโคไซด์ที่เป็นไซยาไนด์นะครับซึ่งตัวนี้ก็ว่าจะพยายามปิดจุดอ่อนนะครับสไลด์สุดท้ายครับ ตัวอย่างที่เราได้รับทั้งหมดนะครับก็ทั้งตอนแรกเนี่ยเกือบ400ตัวอย่างแต่ว่าสกรีนทั้งหมดแล้วที่ทางพท.นะส่งมาก็คือ328ตัวอย่างนะครับก็พบผลที่เป็นบวกทั้งหมด23ตัวอย่างในอัตราส่วนความเข้มข้นต่างๆกันครับในส่วนจากเราก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ